สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับไผ่เก่าแก่ที่เหลืออยู่ในสวนนะครับนี่คือไผ่แม่ตะวอครับที่มีรัศมีร่มรื่นสวยงามนะครับ เป็นไผ่ที่ผมจำกัดลำไว้ไม่เกินยี่สิบลำเป็นไผ่ในตระกูลไผ่ยักษ์ในกลุ่มของไผ่ยักษ์ปักกิ่งไผ่ยักษ์น่านประมาณนี้ครับ ปลูกกอเดียวคุ้มเลยเพราะว่ายิ่งอายุเยอะผลผลิตยิ่งสูงครับเหมือนกอนี้แหละที่ออกหน่อรอบกอนะครับ หน่อไม้ที่เห็นเนี่ยผมเอาถุงดำคลุมไว้หนึ่งละเพื่อต้องการไม่ให้มีเสี้ยนนะครับเพื่อความกรอบอร่อยแล้วก็สีสันสวยงามของไผ่ของหน่อไม้นะครับวัดความสูงได้ห้าสิบเซนนะครับ เมื่อตัดออกมาแล้วลองชั่งดูเนี่ย หน่อหนึ่งก็ ประมาณสามกิโลครับถ้าขายสิบบาทหน่อนี้ก็ได้สามสิบบาทนะครับ ปลูกกอเดียว กินทั้งบ้านเลยนะครับอันนี้เอาไว้ทำหน่อไม้ดอง เอาไว้ห่อนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นหน่อไม้ที่ กรอบนุ่มนะครับและที่สำคัญเนี่ยไผ่แม่ตะวอเนี่ย ให้ผลผลิตสูงนะครับซึ่งหลายปีที่แล้วเนี่ยผมเคยจำหน่ายต้นพันธุ์นะครับ เอฟ ซี หลายท่านที่ติดตามในช่องเนี่ย ก็พอมีติดสวนอยู่บ้างก็ได้บอกระยะปลูกไว้เพราะว่าไผ่ชนิดนี้เนี่ย นอกจากจะให้ผลผลิตสูงแล้วเนี่ยยังเน้นให้ร่มเงาที่ร่มรื่นนะครับเหมือนกอนี่แหละที่ผมถ่ายให้ดูนะครับรัศมีของกิ่งเนี่ยก็กินพื้นที่ประมาณยี่สิบเมตรเลยนะครับปลูกกอเดียวเนี่ยร่มรื่นเพราะว่าบริหารจัดการง่ายไม่มีหนามนะครับผลผลิตสูงออกหน่อรอบกอกอนี้เนี่ยถ้านับรวมหน่อไม้ที่กำลังให้ผลผลิตในปีนี้เนี่ยในต้นฝนออกก่อนไผ่ป่านะครับ ก็คือได้กินตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละเดือนที่ทำคลิปก็เดือนมิถุนายนนะครับ นับได้ประมาณสามสิบหน่อครับ อันนี้ก็รอโตไม่ต้องใส่ปุ๋ยหรือถ้าใครมีขี้เถ้านะครับก็เอาคลุมไว้ เพื่อจะได้ ให้สีสันสวยงามแล้วก็กรอบอร่อยด้วยตอนนี้ไม่ได้จำหน่ายต้นพันธุ์แล้วนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็ถามมาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผมเคยอัปโหลดคลิปเกี่ยวกับน้ำหลากสวนไปสองรอบสองปีก็ยกไปทั้งหมดเลยการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากครับแค่ตอนกิ่งนะครับแค่ตอนกิ่งหรือไม่ก็ เปอร์เซ็นต์รอดสูงหน่อยก็ขุดเง่าขยายไปเลยนะครับระยะปลูกก็ให้เน้นห่างไว้ก่อนเพราะว่าไผ่ชนิดนี้เนี่ย เป็นไผ่ที่ มีลำที่สูงนะครับประมาณสิบห้าเมตรนั่นแหละ ก็จะแบะออกข้างสำหรับเป็นร่มรื่นร่มเงาแล้วก็ได้อาหารด้วยปลูกง่ายปลูกครั้งเดียวโตไวให้ผลผลิต มากและให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้ด้วยก็ถือว่าอัปเดตให้ชมครับกับไผ่แม่ตะวออีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ที่มีอยู่ในสวนแล้วก็ น่าติดสวนไว้มากๆเลยสวัสดีครับผม